สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ มีท่านผู้ฟังเขียนมาสอบถามนะฮะว่าจะเป็นไปได้ไหมที่เราอยากจะทำระบบประเมินผลงานของพนักงานเนี่ยให้มันออกมาแล้ว ตรงตามผลงานของเขาจริงๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีตัวชี้วัดผลงานที่มันชัดๆ ท่านผู้ฟังคิดยังไงกับคำถามนี้ครับ ในมุมมองของผมแล้วกันนะฮะจากประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่มาจากเรื่องของการวางระบบบริหารผลงานนะครับรวมถึงตัวเองเนี่ยที่ทำงานเป็นส่วนหนึ่งก็คือเป็นพนักงานในการอยู่กับองค์กรมาสักพักใหญ่นะฮะต้องตอบได้เลยว่าการประเมินผลงานเนี่ยมันมักจะมีปัญหาเสมอระหว่างคนประเมินกับคนถูกประเมิน ปัญหาของระหว่างสองคนนี้ที่เกิดขึ้นประจำเลยนะครับก็คือเรื่องของมุมมองที่มีต่อผลงานนั่นแหละฮะ นายมองอย่างหนึ่งก็คือคำว่าผลงานดีของหัวหน้ามักจะไม่ค่อยตรงกับคำว่าผลงานดีของพนักงาน ซึ่ง ถ้าเรายังคงทำให้แต่ละคนมองต่างกันแบบเนี้ย ปัญหาเกี่ยวกับการประเมินผลงานมันก็จะไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องนะครับ ดังนั้นเรื่องของ เค พี ไอ หรือตัวชี้วัดผลงานมันก็เลยเกิดขึ้นมาด้วยประการอันเนี้ยว่าจะทำยังไงเพื่อให้มุมมองระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องตรงกัน อันนี้ก็คือสาเหตุที่หนึ่ง สาเหตุที่สองที่เราจำเป็นที่จะต้องมีตัวชี้วัดผลงานเนี่ยเพราะว่ามันคือตัวเลขเป้าหมายที่บอกว่าตอนนี้เราทำถึงตรงไหนแล้วนะครับ ดังนั้นการที่เรามีเป้าหมายเราลองมองย้อนกลับไปในชีวิตตัวเองก็ได้นะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยครับในแต่ละปีท่านผู้ฟังเองมีการตั้งเป้าหมายในชีวิตมากน้อยแค่ไหนผมเชื่อว่ามีแหละว่าปีนี้เราจะต้องเอ่อลดน้ำหนักได้สักกี่กิโลนะฮะปีนี้เราจะต้องทำรายได้ให้ได้สักเท่าไหร่กรณีที่ท่านเป็นผู้ประกอบการถูกไหมฮะหรือกรณีที่ท่านเป็นพนักงานในบริษัทท่านอาจจะตั้งเป้าว่าภายใน สามถึงสี่ ปีข้างหน้าเราจะต้องเลื่อนขึ้นไปเป็นผู้จัดการให้ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็คือตัวชี้วัดผลงานของท่าน นั่นเอง ถูกไหมครับดังนั้นนั่นแปลว่าเรื่องของตัววัดเรื่องของเป้าหมายเนี่ยหรือว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า measurement เนี่ยนะฮะมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับถ้าท่านลองนึกดูนะฮะว่าท่านเปิดธุรกิจขึ้นมาเองเนี่ยแล้วก็ แน่นอนฮะผลสำเร็จของธุรกิจก็คือยอดขายถูกไหมครับก็ซึ่งได้มาจากรายได้แล้วก็อาจจะต้องการกำไรส่วนหนึ่งเพื่อจะได้เติบใหญ่ต่อไปขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องการกำไรกำไรต้องการเท่าไหร่ นะจากกำไรเท่านี้ที่เราต้องการมันจะต้องมาจากยอดขายหักด้วยต้นทุนเท่าไหร่ถ้าเรามองในมุมของตรรกะง่ายๆในเรื่องของตัวเลขทางบัญชีการเงินเนี่ยนะครับที่เจ้าของธุรกิจมักจะต้องคิดเสมอเวลาเขาเปิดธุรกิจเนี่ยมันก็จะเห็นแล้วว่านี่คือตัววัดผลงาน นี่คือเป้าหมายที่เขาคาดหวังว่าเนี่ยในการเปิดธุรกิจปีนี้อย่างน้อยๆจะต้องได้รายได้สักเท่าไหร่ จะต้องได้กำไรเพื่อจะเลี้ยงตัวต่อได้เท่าไหร่ แต่พวกนี้มันคือเป้าหมายทั้งนั้นเลยถามว่ามีขึ้นมาทำไม มันไม่ใช่มีขึ้นมาเพื่อจับถูกหรือจับผิดพนักงาน เป้าหมายพวกนี้วัตถุประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อที่ให้รู้ว่านี่คือจุดมุ่งหมายที่เรากำลังจะมุ่งไป มันคือประมาณนี้นะ ถ้าเราไม่มีตัวเลขเลยนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าปีนี้จะต้องให้ดีที่สุด ไอ้คำว่าดีที่สุดเนี่ยมันดีเท่าไหร่ล่ะ เท่านี้ดีไหม เพิ่มขึ้นอีกสัก เท่านี้หน่วยดีไหม มันตอบยากไงฮะ ดังนั้นการที่เรากำหนดตัวเลขให้มันชัดไปเลย แล้วก็ตัวเลขนี้ไม่ไม่ได้ยากเกินไปหรือว่าไม่ได้ง่ายจนเกินไปเนี่ยนะครับ มันก็จะสร้างความท้าทาย ซึ่งในเชิงของจิตวิทยาเนี่ยหลายนักจิตวิทยาหลายคนเขาก็พิสูจน์กันมาในงานวิจัยลองเปิดในเน็ตดูก็ได้นะครับ ว่าไอ้เป้าหมายที่มันท้าทายเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสร้างแรงจูงใจ สร้างแรงกระตุ้นให้กับตัวคนทำงานได้ดีกว่าการที่ไม่มีเป้าหมาย หรือเป้าหมายง่ายเกินไป หรือยากเกินไปก็มีผลเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายก็ควรจะอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังดี อันนี้คือธรรมชาตินะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องมีตัววัดบางตัวที่เป็นตัวบอกเราว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน แล้วเรากำลังจะไปบรรลุจุดไหน ผมชอบยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะลดน้ำหนัก ท่านก็ต้องกำหนดเป้าหมายของท่านถูกไหมฮะว่าในปีนี้หรือในช่วงสามเดือนนี้ท่านจะต้องลดน้ำหนักลงกี่กิโลกรัม ซึ่งถ้าท่านกำหนดเป้าหมายว่าอ่ะให้มันลดลงแล้วกันไอ้คำว่าลดลงแล้วกันเนี่ยลดลงสองขีดถือว่าสำเร็จไหม ถูกไหมฮะหรือว่าครึ่งโลหรือว่าหนึ่งกิโลตรงไหนคือจุดที่เรียกว่าเป็นเป้าหมายดังนั้นเราก็ต้องกำหนดตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะเป็นตัวบ่งชี้นะฮะว่าขณะนี้เราคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเช่นเราบอกปีนี้ทั้งปีเนี่ยอย่างน้อยต้องได้สักหกกิโลเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งครึ่งกิโลกรัมเนี่ยจะต้องทำให้ได้ เราก็สามารถจะดูความคืบหน้าจากเป้าหมายละว่าทั้งปีหกกิโลเพราะฉะนั้นในแต่ละเดือนสองเดือนหนึ่งกิโลต้องทำให้ได้มันก็จะออกมาสู่เรื่องของกลยุทธ์ที่จะไปสู่เป้าว่าหกกิโลนี้จะได้มาอย่างไงจะลดลงไปยังไงบ้างจะต้องทำวิธีไหนมีกลยุทธ์อย่างไร นี่คือความสำคัญของเป้าหมายดังนั้นนึกภาพนะครับถ้าองค์กรใดไม่มีตัวเลขเป้าหมายหรือไม่มีตัวบ่งชี้นะครับว่าเนี่ยคือตัวเลขที่ต้องทำให้ได้ เราจะบริหารจัดการกันแบบอิสระมากอะฮะคืออยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำมันจะกลายเป็นแบบนั้นซึ่งมันทำให้ผู้บริหารหรือผู้จัดการเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมทิศทางหรือควบคุมวิธีการทำงานของพนักงานได้ยิ่งไปกว่านั้นองค์กรพอไม่มีเป้าพวกนี้นะครับมันก็ทำให้เรามองผลงานของพนักงานแต่ละคนไปกันคนละทางเลย นะองค์กรอยากบรรลุเป้าตัวนี้แต่พนักงานบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เขาเขาทำแค่นี้ก็พอแปลว่าเขาผลงานดีหรือไม่ดี ถูกไหมฮะ เคสพวกนี้เราต้องมีการกำหนดให้มันชัดซะ ดังนั้นเราจะเรียกมันว่าเป้าหมาย target setting goal setting เค พี ไอ โอ เค อาร์ จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ มันมีเครื่องมือ มันมีวิธีการใช้งานของแต่ละเครื่องมืออยู่ แต่แก่นของมันก็คือเรากำหนดขึ้นมาเพื่อที่ได้รู้ว่านี่คือ target นี่คือเป้านะ ที่เราต้องมุ่งไปให้ได้ในปีนี้ แล้วถ้าเราบริหารองค์กรเนี่ยนะครับ ถ้าท่านเป็น ซี อี โอ หรือเป็นผู้บริหารระดับสูง ท่านก็สามารถใช้เป้าหมายตรงนี้ขององค์กรเนี่ยในการ build นะฮะ ในการสร้างแรงบันดาลใจ ในการสร้างแรงกระตุ้น แรงจูงใจให้เกิดขึ้นกับพนักงานทีมงาน ว่าถ้าเราบรรลุตรงนี้มันคือ success มันคือ achievement ของเรา ซึ่ง achievement ตัวนี้แหละครับ มันจะมีส่วนช่วยทำให้พนักงานเกิดแรงจูงใจในการที่จะทำงานในปีถัดๆไป หลังจากนั้นเราค่อยเอาไอ้เป้าหมายพวกนี้ไปเชื่อมโยงกับระบบการให้รางวัลนะนี่คือเหตุหลักๆเลยนะฮะที่เราจำเป็นที่จะต้องมีตัว target setting หรือว่า goal setting ขึ้นมาในองค์กรรวมถึงในตัวพนักงานด้วย พอเราดึงย้อนกลับมาถึงตัวระบบประเมินผลงาน หลายองค์กรก็เข้าใจคือคิดกันแค่จุดสั้นๆเท่านั้นว่า เค พี ไอ มีขึ้นมาเพื่อมองผลงานของพนักงาน ดังนั้นต้องรีบทำต้องเร่งทำต้องเป็นตัวที่เดี๋ยวผู้บริหารจะมาจับผิดเรา ซึ่งจริงๆนี่เป็นมุมมองที่ไม่ค่อยถูกต้องเลย เพราะว่าการเซตเป้าหมายการเซต เค พี ไอ เนี่ยเราต้องรับรู้เลยว่านี่คือตัวเลขที่มันเชื่อมโยงลงมาจากองค์กร ถูกไหมฮะ ดังนั้นการตั้งพวกนี้มันต้องสอบถามขึ้นไปนะครับ ว่าตั้งเป้าแบบเนี้ยมันมีส่วนช่วยให้องค์กรบรรลุผลสำเร็จตรงไหน จุดไหนในงานไหนบ้าง มันไปด้วยกันหรือเปล่านะฮะ หรือในภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า alignment นะฮะ คือ target alignment มันต้อง align กัน คือเรียกว่าไปด้วยกัน สอดคล้องกัน คือไม่ใช่องค์กรตั้งอย่างหนึ่ง พนักงานไปตั้งอีกอย่างหนึ่งตามใจฉัน พวกนี้มันก็ทำให้เรื่องของตัวเลขเป้าหมายมันไปได้ช้านะครับ ดังนั้นเรื่องของเป้าหมายนะครับ ย้ำอีกทีว่าถ้าท่านอยากจะทำให้องค์กรบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้น พนักงานเห็นภาพจุดมุ่งหมายไปในทิศทางเดียวกัน รวมถึงช่วยทำให้ manager กับลูกน้องมองเห็นจุดที่จะต้องประเมินร่วมกันเนี่ยนะครับ มีเถอะครับไอตัว เค พี ไอ มีไว้มันไม่ได้เสียหายอะไรเลย เพียงแต่ว่าพอมีแล้วเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ความรู้กับพนักงานทุกระดับในองค์กรว่าเราทำไมต้องตั้งมันขึ้นมานะครับ แล้วเรามีขึ้นมาทำไมพวกนี้นะฮะ ในการประเมินผลเราจะประเมินยังไง เค พี ไอ เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะที่จะดูผลงานของเรานะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวพฤติกรรมที่องค์กรตั้งขึ้นมา ซึ่งเราเรียกในมุมว่า competency นั่นเอง ดังนั้นถ้าเรามองความเป็นธรรมชาติของการทำงานนะครับ การชี้วัดผลงาน การกำหนดเป้าหมาย ผมว่ามันคือธรรมชาติอย่างหนึ่งของการทำงาน มันต้องมีอยู่แล้วเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเดินได้ถูกทาง ไม่ใช่หลุดออกไปมาปลายปีค่อยมาปัดเข้าทาง ผมว่ามันไม่ทัน มันก็เลยเกิดตัววัดขึ้นมา แล้วมันก็เลยเกิดคอนเซปต์ที่เรียกว่าบริหารผลงานขึ้นมานั่นเอง ว่าถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเราก็ต้องบริหารจัดการผลงานของพนักงานในทุกๆวันที่เขาทำเนี่ยให้มันมุ่งไปในทิศเดียวกันให้ได้ ใครที่เดินหลุดออกนอกทาง อ่ะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ manager ที่จะต้องดึงเขากลับเข้ามา เพื่อให้เขาเข้าสู่ลู่เดียวกันนะ อาจจะหลุดไปบ้างนะฮะ ถ้าเราเราเห็นก่อนนะฮะ มันก็ดึงกลับเข้ามาทัน ดังนั้นการไปสู่เป้าหมายด้วยกัน มันก็ได้ผลลัพธ์เร็วขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือความสำคัญของตัวเป้าหมายของ เค พี ไอ ดังนั้นในพอดแคสต์วันนี้ท่านลองเอากลับไปพิจารณาดูก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทั้งหมดนะฮะ อันนี้คือเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมส่วนหนึ่ง แล้วก็จากที่ทำงานซึ่งผมก็ตั้งเป้าแบบนี้ให้กับทีมงานให้กับพนักงานส่วนหนึ่ง แล้วตัวเองก็ได้รับเป้าหมายมาตั้งแต่ทำงาน ตั้งแต่จบใหม่นะฮะ ก็คือจะรู้เลยว่าแต่แต่ละปีเราต้องทำอะไร ทำได้แค่ไหนเรียกว่า กู๊ด ทำได้แค่ไหนเรียกว่ายังยอมรับไม่ได้ สิ่งเหล่านี้นายคุยกับพนักงานทุกปีตอนต้นปี มันเลยทำให้เราคุ้นชินว่าเออมันก็จะ สามารถออกแบบนะฮะ คือเอาเป้าหมายมาออกแบบวิธีการทำงาน มาคิด create เส้นทางต่างๆ เพื่อจะวิ่งเข้าไปหาเป้าหมายให้ได้เร็วที่สุด เพื่อทำให้ผลงานของเรามันบรรลุ พอผลงานเราบรรลุ achieve มันก็เกิดแรงจูงใจที่อยากจะทำผลงานที่มันใหญ่ขึ้นต่อไป อันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวดังนั้น ลอง พิจารณาดูก็ได้ครับว่าเราเองเนี่ยเหมาะไหมสำหรับ เค พี ไอ การที่องค์กรมีคำถามว่าเราควรจะตั้งไหม ผมว่าโดยธรรมชาติองค์กรมันมีอยู่แล้ว นะไม่ว่าท่านจะเปิดองค์กรเล็กองค์กรใหญ่ ระดับสูง ซี อี โอ ท่านนะคาดหวังอยู่แล้วฮะว่าแต่ละปีกำไรต้องเป็นเท่าไหร่ ไอ้นั่นแหละคือ เค พี ไอ ขององค์กรแล้วล่ะ เราก็ไม่ต้องเซตอะไรมากก็เอาตัวนั้นแหละครับมามาตั้งเป็นตัววัดผลงาน หลังจากนั้นก็เอาเป้าหมายที่ ซี อี โอ ต้องการเนี่ยมากระจายลงไปเลยนะครับกับแต่ละหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นขาย Marketing ผลิตถ้าท่านมีนะครับ หรือหน่วยงานต่างๆว่าในภารกิจของหน่วยงานแต่ละหน่วยงานนะครับที่เขาต้องทำให้กับองค์กรอ่ะเขาต้องทำภารกิจอะไรแบบไหนให้บรรลุเพื่อที่จะให้ตัวเลขตัวนี้มันบรรลุได้ด้วย ก็ต้องคิดกันนิดนึง ตรงนี้ถ้าไม่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยอาจจะต้องไปหาวิทยากรนะครับที่เล่าเรื่องพวกนี้ได้ดีๆเนี่ยแล้วทำเวิร์กช็อปร่วมกัน มันก็จะช่วยไกด์ให้เขาคิดไปในลู่เดียวกันให้ได้ หลังจากนั้นมันก็จะเกิดเป้าหมายขึ้นมาเพื่อ control นะฮะเพื่อที่จะ measure ความสำเร็จได้อย่างชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ผลประโยชน์สุดท้ายก็คือในการประเมินผลงานพนักงานมันก็สามารถทำได้ชัดเจนขึ้น นะครับในการกระจายในปีแรกนะฮะเราอาจจะบอกว่าช่วยกันนะมีการกำหนดเป้าหมาย เค พี ไอ องค์กร ในกรณีที่องค์กรท่านยังไม่คุ้นชินกับเรื่องนี้นะครับ พอในปีถัดไปพนักงานเริ่มคุ้นมากขึ้น เราก็บอกว่าเป้าตัวใหญ่เนี่ยนะของ ซี อี โอ เราจะกระจายลงแต่ละหน่วยงานแล้วนะ ให้แต่ละหน่วยงานรับผิดชอบร่วมกันทำอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับพอหลังจากนั้นปีที่สามเราค่อยกระจายลงในตำแหน่งงานอีกทีหนึ่งคือทำให้พนักงานค่อยๆคุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่าตัวชี้วัดพวกนี้นะมันก็จะทำให้การทำงานไม่เกิดปัญหาตามมาเยอะนะครับ ก็ประเด็นวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับขอบคุณครับ